คลิปนี้สำหรับมือใหม่ค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube การใช้ YouTube Studio ซึ่งบีจะสอนโดยการใช้งานผ่านมือถือนะคะ ให้คุณอัปโหลดเป็นใส่ปก ใส่ข้อความใส่แท็ก ดูผลการวิเคราะห์เป็นยอดวิวเท่าไหร่ ยอด sub เพิ่มขึ้นลดลง พวกงานพื้นฐานเกี่ยวกับการอัปโหลดคลิปวิดีโอจะอยู่ในคลิปนี้นะคะ ใครเป็นมือใหม่รอดูนะคะ ใครรู้แล้วข้ามคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ
อยากสร้างช่อง YouTube ทำยังไง อยากสร้างช่องใหม่ YouTube เพิ่มทำยังไง อย่างที่รู้กันว่า 1 อีเมล 1 Gmail นะคะ สามารถสร้างช่องได้มากกว่า 500 Channel เลยค่ะ หรือ 500 ช่องนั่นเอง คลิปนี้ค่ะไนจะมาสอนทุกคนสร้างช่อง YouTube ง่ายๆ ทำได้ด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คืออีเมลค่ะ สมัคร Gmail กันให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็มาดูในช่องของไนได้เลยนะคะ มีการสอนสมัคร Gmail ด้วยค่ะ หลังจากที่เราสมัคร Gmail เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มสร้างช่อง YouTube กันเลยค่ะ โดยการสร้างช่อง YouTube นะคะ เราสามารถสร้างช่องได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ชื่อที่คิดว่า อยากแนะนำให้ตั้งนะคะ ก็คืออาจจะเป็นชื่อของเรานะคะ เพื่อการสร้างตัวตนให้คนจดจำควบคู่กับสิ่งที่ทำค่ะ อย่างในชื่อช่องว่า Nicetomeetyou นะคะ ก็มาจากชื่อของไนท์เองนะคะ แล้วก็ Nicetomeetyou ที่แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ โอเคค่ะ เราเตรียมอีเมลกันเรียบร้อยแล้ว เตรียมชื่อช่องเรียบร้อยแล้ว เราไปสร้างช่อง YouTube ด้วยมือถือกันเลยค่ะ แท้ๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่ที่หน้าจอมือถือของไนท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะไปเข้าที่แอป Google Chrome ค่ะ ซึ่งมือถือของทุกคนจะมีอยู่ที่เครื่องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มากดเข้ากันเลยนะคะที่แอป Google Chrome ค่ะ ทีนี้ค่ะที่ไนท์บอกว่าให้ทุกคนนะคะ มีอีเมลของตัวเองแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ ผ่าน www.gmail.com ก็ได้ค่ะ พอล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเข้าที่เว็บไซต์ google.com ค่ะ